เรื่อง ไปเร็ว
ครับเมืองแม่สะเรียงเนี่ยจะอยู่ทางโน้นนะครับ จะอยู่บน
ถ้าใครถูกใจคลิปที่ช่องผมทำนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เอ่อแล้วก็กดไลค์ให้กับช่องตามสไตล์byNut นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกัน สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ เช้าเนี้ยเราจะไปเที่ยวพระธาตุสี่จอมกัน พระธาตุสี่จอมคือเป็นชื่อเรียกของพระธาตุทั้งสี่ของ อำเภอแม่สะเรียงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่สะเรียงนะครับ ก็ เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่นะครับ ต้องเดินทางไปสักการะพระธาตุทั้งสี่จอม ก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิต ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสักการะพระธาตุทั้งสี่จอมกันตั้งแต่เช้า พระธาตุสี่จอมนะครับก็บอกว่าเป็นพระธาตุที่อยู่สี่มุม ของอำเภอแม่สะเรียง อยู่กันคนละทิศ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูว่าพระธาตุทั้งสี่จอมเนี่ยเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เดี๋ยว พระธาตุแรกที่เราจะไปนะครับ ก็คือพระธาตุจอมกิตตินะครับ ใช้เวลาเดินทางจากที่พักเนี่ยประมาณห้านาที
ตำนานพระธาตุสี่จอมมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่ามีพระฤาษีสี่ตนซึ่งเป็นพี่น้องกันได้เป็นผู้ริเริ่มสร้างพระธาตุสี่มุมเมืองยวมหรือในปัจจุบันก็คืออำเภอแม่สะเรียงขึ้น โดยพระธาตุสี่จอมนั้นประกอบไปด้วยพระธาตุจอมมอญพระธาตุจอมแจ้งพระธาตุจอมทองและพระธาตุจอมกิติพระฤาษีสี่ตนได้มาศึกษากับครูพระฤาษีที่เก่งกาจเหนือเมืองยวมเมื่อได้ศึกษาวิชาที่ร่ำเรียนจนชำนิชำนาญท่านครูพระฤาษีจึงให้พระฤาษีทั้งสี่พี่น้องไปบำเพ็ญเพียรและไปโปรดชาวเมืองยวมโดยให้ไปอยู่ณดอยสี่มุมเมืองและหลังจากนั้นพระฤาษีทั้งสี่ตนก็ได้ทำการประชุมปรึกษาหารือกันว่าควรที่จะสร้างเจดีย์หรือพระธาตุบรรจุพระธาตุขึ้นณจอมทั้งสี่จอมสี่มุมเมืองยวมเพื่อที่จะให้คนชาวเมืองได้มากราบไหว้สักการะเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองยวม โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดพระธาตุจอมกิตินะครับ หมู่สิบสามตำบลแม่ยวมอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมนะครับทุกคน พร้อมที่จะเดินทางไปกับเราหรือยังกับสี่พระธาตุแห่ง อำเภอแม่สะเรียง พูดอะไรเยอะแยะไปดูกันเลย Let's go พระธาตุจอมกิติ ตั้งอยู่บนยอดเขาทางด้านทิศตะวันตกของอำเภอแม่สะเรียง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบหก เป็นหนึ่งในพระธาตุทั้งสี่ที่ประชาชนชาวอำเภอแม่สะเรียงเคารพบูชา มีลักษณะรูปร่างศิลปกรรมแบบล้านนา ภายนอกองค์เป็นสีขาว ส่วนยอดเจดีย์มีสีทอง สำหรับวัดพระธาตุจอมกิตินั้นครับ ห่างจากตัวอำเภอแม่สะเรียงเนี่ยประมาณ สอง กิโลเมตร โดยตั้งอยู่ในเส้นทางสายแม่สะเรียงแม่สามแลบ ตัวรอบๆบริเวณองค์พระธาตุนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรูปปั้นของราศีทั้ง สิบสอง ราศี เรียกนักกษัตริย์สิเนาะ
นักษัตร
ครับ เป็นรูปปั้นของนักกษัตริย์ทั้ง สิบสอง นักกษัตริย์นะ บรรยากาศก็สวยงามครับ ที่วัดพระธาตุจอมกิติแห่งนี้นะครับ นอกจากเราจะมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วเนี่ย เรายังสามารถชมทิวทัศน์อันสวยงามของอำเภอแม่สะเรียงได้ทั้งเมืองจากจุดนี้อีกด้วย เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับพระธาตุจอมกิติ ก็ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตอะไรมากนะครับ แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่สะเรียง เดี๋ยวเราจะไปพระธาตุจอมทองกันต่อ ใช้เวลาประมาณ เก้า นาทีนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พระธาตุทั้งสี่เนี่ยอยู่บริเวณสี่มุมของเมืองอำเภอแม่สะเรียง แต่ก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานครับ โดยเฉพาะ อย่างพวกเราแก๊งชาวไบเกอร์ก็แป๊บเดียว คือแนะนำให้มากันตอนเช้านะครับ เพราะว่าหนึ่งเงียบ สองหมอกสวยมากครับ วันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบสายไหว้พระเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับครับ พระธาตุจอมทอง โอเค let's go พระธาตุจอมกิตินั้นถูกสร้างขึ้นเป็นพระธาตุองค์แรกนะครับ ต่อมา จึงเกิดพระธาตุจอมตองนะครับ พระธาตุม่อนจอมแจ้ง และพระธาตุจอมม่อนกู่ หรือจอมมอนตามลำดับจนครบสี่องค์ครับ
ไม่รู้ นี่ไงวัดจอมทอง
พระธาตุจอมทองครับ
นู่น
ไหนพระธาตุ
นู่นไงสีทองทอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุจอมทอง เดี๋ยวเราจะมาสักการะพระธาตุจอมทองกันนะครับ สำหรับวัดพระธาตุจอมทองนะครับ ตั้งอยู่บนดอยจอมทอง เป็นภูเขาสูงต่อกันเป็นเทือก อยู่ทางทิศตะวันออกของตลาดแม่สะเรียง ระยะห่างจากตลาดก็ประมาณ สองกิโลเมตรครับ ในสมัยนั้นนะครับ มีพ่อค้าซึ่งเป็นคนไทยสองคน ได้พบทรัพย์ในถ้ำแล้วจึงได้ขอยืมเงินจากเทพเจ้าไปลงทุนทำไม้สักเอาไปขายที่ประเทศพม่า โดยให้คำมั่นสัญญาว่าถ้าไปถึงแล้วได้กำไรดีเนี่ยก็จะสร้างเจดีย์ไว้บนหลังคาถ้ำโดยโชคบุญบารมีของคนไทยทั้งสองคนครับ การทำไม้สักไปขายเนี่ยได้กำไรมาตามที่คาดหวังไว้ ทั้งสองคนหลังจากกลับถึงบ้านเมืองก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ต่อเทพเจ้าก็คือก่อสร้างเจดีย์ขึ้นหนึ่งองค์ อัญเชิญพระบรมธาตุจากประเทศพม่าขึ้นมาบรรจุเอาไว้และได้พัฒนาเป็นวัดในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบหก โดยตั้งชื่อว่าวัดจอมทองจนถึงทุกวันนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบรรยากาศของพระธาตุจอมทองเป็นพระธาตุที่สองที่เรามาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพระธาตุจอมแจ้งกันต่อไปเลย let's go จากตัวพระธาตุจอมทองไปพระธาตุจอมแจ้งนะครับ เราก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่นาที ระยะทางห่างกันประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดสี่กิโล หนึ่งจุดสี่กิโลเมตรครับ สำหรับวัดที่เราจะเดินทางไปต่อไปก็คือวัดจอมแจ้ง หรือวัดพระธาตุจอมแจ้งครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยตั้งอยู่ตรงทางเข้าอำเภอเมืองแม่สะเรียง ใกล้กับพิพิธภัณฑ์อำเภอแม่สะเรียง ซึ่งอยู่ติดริมถนนเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งร้อยแปด เชียงใหม่แม่สะเรียงแม่ฮ่องสอน โดยจะมีทางแยกซ้ายเข้าอำเภอแม่สะเรียง และติดทางแยกจะไปวัดพระธาตุจอมทอง
ทางขึ้นทางนี้
ไหนครับ
อยู่ตรงข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าตรงนู้น
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดพระธาตุจอมแจ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะ พระธาตุจอมแจ้งกันนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย let's go วัดพระธาตุจอมแจ้งเป็นศิลปะล้านนาเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองชาวแม่สะเรียง จุดเด่นของวัดพระธาตุจอมแจ้งคือความสวยงามของพระธาตุจอมแจ้งและทิวทัศน์อันสวยงามของอำเภอแม่สะเรียง บริเวณโดยรอบของวัดมีจุดชมวิวมองไปด้านทิศตะวันออกจะเห็นภาพทุ่งนาและบ้านเรือนของชาวอำเภอแม่สะเรียงที่มีบรรยากาศชีวิตแบบชนบทในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พระธาตุจอมแจ้งนั้นมีอยู่หลายแห่งในประเทศไทยเช่นพระธาตุจอมแจ้งในจังหวัดแพร่หรือแม้แต่ในต่างประเทศเช่นในประเทศเมียนมามิใช่มีแค่เพียงในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับเมื่อกี้ก็ได้สนทนากับพระอาจารย์ที่วัดนี้นะครับ ก็มีคำถามสงสัยนะครับ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่า ทำไมเขาถึงมีพระธาตุสององค์ จะมีที่วัดจอมแจ้งกับจอมทองที่มีพระธาตุสององค์ แต่ พระธาตุจอมกิตติกับจอมมอญเนี่ยมีพระธาตุองค์เดียว พระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย ทั้งสี่พระธาตุเนี่ยก็มีองค์เดียวเหมือนกัน แต่สำหรับพระธาตุ จอมทองกับจอมแจ้งเนี่ย ก็มีบุคคลที่เลื่อมใสนะครับ สร้างองค์เล็กขึ้นอีกหนึ่งองค์ วัตถุประสงค์ในการสร้างองค์เล็กก็คือในเรื่องของการบูชาพระธาตุองค์ใหญ่ คือก็ไม่มี <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เพียงแค่ผมสงสัยเฉยๆว่าทำไมสองพระธาตุจอมมอญกับจอมกิติมีพระธาตุองค์เดียว แต่ทำไมจอมทองกับจอมแจ้งมีสองพระธาตุ เดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งพระธาตุกันครับ พระธาตุสุดท้ายคือพระธาตุจอมมอญ ไปเลย let's go
พิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง
ก็ห่างออกไปประมาณ สามสิบเอ็ดกิโล ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมเห็นตัวพระธาตุแล้วนู่นขาวๆนะครับ
นี่คือเซเว่นที่เราแวะเขาอะ เนี่ยปตท
สำหรับพระธาตุสุดท้ายที่เราจะเดินทางไปนั้นมีชื่อว่าพระธาตุจอมมอญนะครับ อยู่ห่างจากตัวตลาดเนี่ยประมาณ สี่ กิโลเมตร เป็นหนึ่งในพระธาตุสี่จอม ซึ่งชาวบ้านนับถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ที่มีความสวยงามไม่แพ้พระธาตุองค์อื่นๆ บนยอดดอยนั้นเป็นที่ตั้งของพระธาตุจอมมอญและยังเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์เมืองแม่สะเรียงที่งดงาม ด้วยภาพบ้านเรือนกระจุกตัวอยู่ในหุบเขา ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและสายน้ำยวมไหลคดเคี้ยว ผ่านที่ราบจนรับสายตาไปตรงช่องเขาด้านใต้
จากเจ้าหน้าที่
อันนี้คือตัววัดพระธาตุนะ
ระวังระวังเจ้าหน้าที่
ทางรถขึ้นพระธาตุอย่างนี้ ห้าร้อยเมตร ไป let's go ถือกล้องนิ่งๆ นี่ครับ ทางรถทางเดินขึ้นพระธาตุบันได สามร้อยสามสิบเก้าขั้น สำหรับการขึ้นไปสักการะพระธาตุจอมมอญนั้นสามารถขึ้นได้ทั้งทางรถและทางเท้า ซึ่งหลังจากที่เข้าไปในวัดเนี่ยจะมีป้ายบอกชัดเจนว่าทางเดินขึ้นพระธาตุบันได สามร้อยสามสิบเก้า ขั้น ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงพระธาตุองค์สุดท้ายจากทั้งหมดพระธาตุสี่จอมนะครับ สำหรับที่นี่ก็คือ พระธาตุจอมมอญสวยแค่ไหน ไปดูกันเลย let's go
ย้อนรอยตำนานพระธาตุไม่มีหลักฐานปรากฏชัดว่าพระธาตุองค์นี้สร้างขึ้นเมื่อใด แต่มีการค้นพบกู่คำซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพระเจ้าแสนเมืองมาเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเวลาผ่านไปเจดีย์ได้ชำรุดทรุดโทรมเหลือแต่ซากปรักหักพัง จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ได้มีการสร้างเจดีย์ใหม่ครอบองค์เก่าขึ้น จนต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางวัดจึงได้สร้างครอบองค์เดิมให้ใหญ่และสูงขึ้น โดยได้มีการบรรจุพระธาตุเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้มีการเปลี่ยนชื่อวัด โดยมีการเพิ่มคำว่าพระธาตุจากวัดจอมมอญเป็นวัดพระธาตุจอมมอญตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาสักการะพระธาตุจอมมอญนะครับ ที่นี่อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือในเรื่องของวิวที่ค่อนข้างที่จะสวยงามตระการตาเป็นอย่างมากนะครับ สวยงามแค่ไหนดูข้างหลังผมครับ ครับ เมืองแม่สะเรียงเนี่ยจะอยู่ทางโน้นนะครับโอ้ทางโน้น ครับตรงนี้จะเป็นทุ่งนา วิวสวยมากครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาข้าวเช้าทานกันในตลาดแม่สะเรียงครับ Let's go
สวัสดีค่ะ ฟอฟังพาเที่ยว วันนี้เมื่อกี้มันจะมีทางเดินขึ้นลงสามร้อยกว่าก้าวแต่เดี๋ยวฟังจะพาเดินลงนะ โค้งกว่าเข้ามาเยอะคือโค้งมาก คือคือผู้หญิงนะแต่ต้องใช้ เขาอนุญาตถ่ายรูปนะคะ
สำหรับบันไดทางเดินขึ้นลงนะครับ ผมก็ได้ให้แม่บ้านเนี่ยทำการลองเดินลงไป โดยแม่บ้านเล่าให้ฟังว่าบันไดเนี่ยมีตะไคร่สีเขียว แล้วก็ลื่นเป็นบางช่วง ดังนั้นเพื่อนๆที่เดินทางไปก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ ในการเดินขึ้นและเดินลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ระวังลื่นนะคะ หนูเก่งมากเลยกลัวลื่น มันเขียวอย่างนี้ตลอดทางเลย
สำหรับในส่วนของ ทางรถที่จะขึ้นไปสักการะพระธาตุนะครับ ก็
สักการะบูชา
จะมีความชัน
เร่ง
แคบ
สัจจะ
แล้วก็โค้ง หักศอกเยอะมากนะครับ ก็ขอใช้ความระมัดระวังด้วยแล้วกัน ตอนขึ้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนลงเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลย ผมยังเสียวๆเลยครับ
พลขับเรารออยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ เราไปหาพลขับเรากันเลย ครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเก็บของแล้วก็ ออกเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ โดย คือจาก แม่สะเรียงมันไปได้สองทางครับหนึ่งก็คือ ไปทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สองก็คือลงไปทางอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับไปทะลุออกพระเถิน เมื่อกี้ได้สอบถามกับทางพี่ เอ่อชาวบ้านท้องถิ่นนะเขาบอกว่า เส้นแม่สอดเนี่ยค่อนข้างที่จะเปี่ยวหน่อยนะครับเขาให้แนะนำว่า ให้ลงทางอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับแล้วก็วิ่งออกเถิน แล้วกลับเข้าเส้นสายหลัก เพื่อที่จะกลับเข้ากรุงเทพนะครับเดี๋ยวเราก็เก็บของ นะ แล้วก็ออกเดินทาง ครับตอนนี้เราก็ แพ็คของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันขอบคุณนะครับที่พัก ชื่ออะไรนะ <laughs> นะขอบคุณที่พักชิลเฮาส์นะครับ คืนละห้าร้อยบาทนะครับสำหรับห้องพักให้พวกเราสามคนไว้มีโอกาสหน้าจะมาเที่ยวใหม่นะครับสำหรับอำเภอแม่สะเรียง ไปเดินทางกันดีกว่านะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางไปเที่ยวแม่สะเรียงและหาที่พักไม่ได้ก็ขอแนะนำนะครับที่นี่ชิลเฮาส์ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นในภาพครับค่อนข้างที่ดีแล้วก็พี่คนดูแล เป็นมิตรและอัธยาศัยดีมาก แต่อาจจะไม่ใช่รีสอร์ทที่ใหญ่นะครับถ้าต้องการความเงียบสงบและไปกันไม่เกินประมาณสิบคนอย่างเงี้ยไปได้เลยนะครับลองไป ค้นดูนะครับใน Facebook เนี่ยจะมีอยู่นะครับชิลเฮาส์แม่สะเรียง เราเดินทางออกจาก ที่พักที่แม่สะเรียงเนี่ยเวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบหกนาที โดยใช้ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับ โดยถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดที่เราจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอเถินนั้น จะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งบัวตองดอยแม่เหาะ น้ำตกแม่สวรรค์น้อย จุดชมวิวห้วยกุ้ง สวนลูกชาติไม้เมืองหนาวสวนป่าดอยบ่อหลวง สวนสวนบ่อแก้ว สถานีวนวัฒนาวิจัยห้วยบง อุทยานแห่งชาติออบหลวง หลังจากเราวิ่งผ่านอุทยานแห่งชาติออบหลวงมานะครับ เราก็ถึงอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นเราก็ทำการวิ่งสู่อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนครับ สำหรับเส้นทางจากอำเภอลี้ไปอำเภอเถินนะครับ จะมีช่วง คดเคี้ยวอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เริ่มจากอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับ ไปจนถึงอ่างเก็บน้ำแม่อาบกรมชลประทานนะครับ จะเป็นช่วงที่ขึ้นเขา คดเคี้ยว แล้วก็ทางค่อนข้างแคบ อีกอย่างหนึ่งครับ เส้นนี้นะครับรถพ่วงรถใหญ่รถบรรทุกใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถนนไม่ค่อยดี ถ้าเพื่อนๆเลี่ยงได้ก็ วิ่งทางหลักเส้นไปทางลำพูนเชียงใหม่จะดีกว่าครับ ถ้าเพื่อนๆ ได้ฟังเสียงในคลิปนะครับ ทุกโค้งเนี่ยผมจะบีบแตรทุกครั้ง เนื่องจากว่าในเส้นนี้จะจะมีขึ้นป้ายเตือนเลยว่า ให้สัญญาณเสียงทุกครั้งในขณะผ่านโค้ง เพราะว่า มันเป็นโค้งที่แคบแล้วก็มีภูเขาบดบังสายตา ถนนมันแคบด้วยแหละครับ ดังนั้นถ้าได้ยินเสียงบีบแตรปิ้นๆเนี่ยไม่ใช่บีบแตรเล่นนะครับ เป็นการบีบแตรให้สัญญาณกัน ผมใช้เวลาจากอำเภอแม่สะเรียงมาอำเภอเถินเนี่ยสามชั่วโมงสามสิบแปดนาที ก็เป็นการขับขี่บนเขาแบบในคลิปเลยครับ ไม่ได้พักกันเลย พอขึ้นทางหลักปกติ ผมก็เดินทางกลับบ้านปกติครับผม ไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สามทุ่มสี่สิบห้าโดยประมาณ เราก็เพิ่งเดินทางถึงบ้าน โดยสวัสดิภาพ เจอ รถติด ตรงช่วงสายเอเชียขาเข้า นิดหน่อยนะครับทำให้ล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็น แต่ก็ถือว่าไวนะสำหรับวันนี้เมื่อเช้านะครับ เราก็ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วก็ออกไป ไหว้พระธาตุสี่จอมในอำเภอแม่สะเรียง หลังจากนั้นครับเราก็ รับประทานอาหารเก็บของแล้วก็เดินทางออกจากแม่สะเรียง เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เราใช้เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด ก็วิ่งลงมาที่ทางลี้แล้วก็มาออกเถินออกจังหวัดตาก กว่าจะออกจากเส้นภูเขานั้นนะครับ จากอำเภอแม่สะเรียงมาอำเภอเถิน เราอยู่ในเขากันเกือบสี่ชั่วโมงเลยครับ ตามคลิปที่เห็นเลยครับ ก็สภาพในเขาก็โค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาขึ้นลง
ตามที่เห็นในคลิปเลยครับ คืออัดมาได้ไม่หมดเพราะว่าเราเจอฝนอีกแล้ว ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามดูทริปกรุงเทพแม่ฮ่องสอนจนถึง part สุดท้าย part นี้นะครับ ถ้าใครถูกใจ คลิปที่ช่องผมทำนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เอ่อแล้วก็กดไลค์ให้กับช่องตามสไตล์byNut ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ติดตามดูในช่องตามสไตล์byNut นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางในทริปนี้ของพวกเรานะครับ ในส่วนแรกก็คือค่าน้ำมันเนี่ย เติมไปทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อย บาท ระยะทางที่วิ่งทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ส่วนค่าที่พักเนี่ยก็จะแบ่งเป็นวันแรกครับที่ห้วยน้ำดัง ค่าค่าอุทยาน สองคน หนึ่งร้อย บาท ค่ากางเต็นท์ สองคน หกสิบ บาท วันที่สองปางอุ๋งครับ ค่าค่าอุทยาน สองคน สี่สิบ บาท ค่ากางเต็นท์ สองคนก็ หกสิบ บาทครับ และวันสุดท้ายครับ ที่แม่สะเรียงที่พัก Chill house ก็คือคืนละ ห้าร้อย บาท สำหรับทริปนี้ รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ไม่รวมค่ากินนะครับ ค่ากินเนี่ยเราไม่ได้เอามารวมกัน ก็เอามาให้ดูเฉพาะในส่วนของค่าน้ำมัน แล้วก็ค่าที่พัก เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะหาข้อมูลไว้ประกอบในการเดินทางของเพื่อนๆเอง